เรียน ไม่มีใครสู้ แล้วก็ยางพารา นี่อีก700 ล้านคนมาใช้รถยนต์นี่รถยางรถยนต์จะไปพอที่ไหน รถยนต์ไม่รู้จะผิดอีกเท่าไหร่ นะครับ ฉะนั้นผมว่า เราต้องมาสนใจ นะในภูมิภาคนี้แล้วยัง หลังจากจีนแล้วนะอินเดียเราต้องศึกษาแล้วนะอินเดีย นะเพราะว่าอินเดียนี่จะไม่ยอมน้อยหน้า จีน เพราะมีการเปรียบเทียบแล้วถ้าต่างคนต่างจนอยู่ก็ยังไม่เป็นไรโอ้โหจีนรวยเอารวยเอารุ่นหน้าอย่างนี้ทำให้อินเดียต้องตื่นแล้ว ต้องลุกขึ้นมาแล้วไม่ได้นอนหลับอยู่ นะแล้วถ้าอินเดียร่ำรวยขึ้นมาอีกประเทศหนึ่ง อะไรที่จะเกิดขึ้น อินเดียประเทศอินเดียไปติดอยู่กับพม่า แล้วพม่ารวยขึ้นมาอีก อะไรที่จะเกิดขึ้นเพราะว่าพม่านี่ทรัพยากรมากกว่าไทยนะครับ เวลารวยเลยจะรวยกว่าประเทศไทยแล้วเวลาเนื้อหอมมาก เพราะเป็นที่ที่ยังเต็มด้วยโอกาส นะแล้วทุกคนก็มีความหวัง ว่าโอ้ต้องเปลี่ยนแปลงไปทางดีอะไรทีนี้ไปกันใหญ่แล้วเวลานี้
พูดในสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง
ใครใครก็ไป
วันนี้เนี่ยมีของมากกว่าเงิน เงินเฟ้อที่อันตรายที่สุดคือมีเงินแต่ไม่มีของซื้อ เงินเป็นเศษกระดาษ ผมจะขอย้ำที่นี่นะว่า น้ำมันบนดินเนี่ย อะไรเรียกว่าน้ำมันบนดินรู้ไหมสินค้าเกษตร ที่เกิดจากแผ่นดินไทย สินค้าอุตสาหกรรมเราที่เราซื้อมา80 กว่าเปอร์เซ็นต์ บวกแรงงานบวกค่าไฟฟ้าอะไรขายออกไป 100% แต่เราได้จริงๆ10 กว่า 20แต่สินค้าเกษตรเราได้เกือบ100เหมือนกับนับยิ่งกว่าน้ำมันอีกเพราะอะไรเลี้ยงมนุษย์ เป็นพลังงานของมนุษย์ แล้วมนุษย์สำคัญกว่าเครื่องจักรไหมเรา มีอย่างที่ไหนน้ำมันเลี้ยงเครื่องจักรรวยกว่า คนผิดเลี้ยงมนุษย์ได้ยังไงที่มันไม่
ของเรานี่ไม่เคยพูดถึงว่า
ถูกต้องแล้วน้ำมัน
รายได้ขั้นต่ำของเกษตรกรเท่าไหร่ ผมว่าไทยกับจีนใกล้เคียงกันนะ กลัวคนไทยคนในเมือง นะซื้อ ของแพงแล้วทำไมไม่หาเงินให้คนยากจนในเมืองมีรายได้มากขึ้นเล่า ก็คือใช้สองสูตร เพิ่ม สินค้าเกษตรให้ราคาเท่ากับน้ำมัน แล้วก็ขึ้นเงินเดือนขั้นต่ำให้กับ รายได้ขั้นต่ำและเจ้าหน้าที่ เราอย่าไปเทียบกับทองเลยทองคำเนี่ยโอ้เราเทียบไม่ไหวเอากับน้ำมันเทียบกับน้ำมันถ้าน้ำมันขึ้นเท่าไหร่สินค้าเกษตรเราก็ขึ้นเท่านั้น อย่าไปเบียดเบียน ไอ้สินค้าเกษตร สินค้าเกษตรวันนี้ขึ้นมา 11% 11 เท่า น้ำมันขึ้นมา 25 เท่า ทองคำขึ้นมา 50-60 เท่า ที่ดินขึ้นมาเป็น100 เท่า หลายสิบเท่า มากกว่าสินค้าเกษตรทั้งนั้นแล้วเกษตรกรจะไม่ยากจนให้รู้ไป แล้วประเทศไทยจะไม่ยากจนก็ให้มันรู้ไปเพราะคนส่วนใหญ่ยังเป็นเกษตรกร อยู่คนละมุมนะฮะ บังเอิญเนี่ยในชีวิตผม ผมไปลงทุนที่ไต้หวัน ในปี 1960 ผมไปแล้วก็ปี 1964 63 ผมก็ไปลงทุนนะครับ ก็เห็นไต้หวันเนี่ย เจริญรุ่งเรืองยังไงนะครับ ผมเห็นฮ่องกง ที่ยากจนกว่าเมืองไทย นะครับ เพียง10 กว่าปี ฮ่องกงก็เจริญรุ่งเรือง ขึ้นนะครับ ฉันทำให้ผมเนี่ย มีความเชื่อมั่นแล้วผมก็ไปอินโดนีเซีย อินโดนีเซียก็ยากจนยิ่งกว่าไต้หวันอีกในตอนนั้นนะฮะ ก็ใช้เวลา 20 กว่าปีก็เจริญรุ่งเรือง ผมไปเกาหลีใต้ตอนนั้น ผมพอดีช่วงนั้นนะผมมีโอกาส ก็ยากจนจน บางแห่งเนี่ยถูกทำลายแล้วยังไม่ได้สร้างเลย แล้วจีน หลังจากเหมาเสียชีวิตแล้ว ผมมีความเชื่อมั่นอย่างยิ่งเลยครับว่า พอจากซ้ายสวิงมาขวา นะฮะแล้วบังเอิญไม่มีเหมาอยู่ แล้วจะจากขวาจะกลับไปที่ซ้ายเนี่ย ไม่มีทางเลยผมมีความเชื่อมั่นของผมอย่างนี้เลย เพราะฉะนั้นถ้าไม่เปลี่ยนแปลงไม่พัฒนา วิธีการที่เขาทำอยู่เนี่ยอยู่ไม่ได้ คือไม่ต้องขึ้นเงินเดือน ไม่ต้องขึ้นราคาสินค้า แล้วสวัสดิการอย่างยอดเยี่ยม แล้วใครจะเอาเงินมาให้ อยู่เฉยๆแล้วมีเงินใช้มีข้าวกินมีอะไร มันเป็นไปไม่ได้
ครับ ที่ผมถามอย่างนี้เพราะว่าหลังจากนั้นเราก็ทราบกันดีนะครับว่า จีนก็ได้เปิดประเทศแล้วก็ปฏิรูปนะครับ แล้วหลังจากนั้น อีกหลายปีต่อมานะครับ CP นะฮะก็ได้เข้าไปลงทุนในจีน แน่นอนแหละถ้าท่านศึกษาเรื่องจีนในช่วง 10 ปีแรกของการปฏิรูปนะฮะจีนนั้น ต้องปรับตัวอย่างมหาศาลนะครับ จะเป็นกลไกตลาดไหมก็ ยังถกเถียงกันอยู่ หรือจะให้มีตลาดหลักทรัพย์ไหมก็ยังถกเถียงกันอยู่นะครับก็ค่อนข้างเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน ฉะนั้นเมื่อในฐานะที่CP นี้เนี่ย เป็น ทุนต่างชาตินะฮะกลุ่มแรกๆที่เข้าไปลงทุนในจีน แน่นอนก็ต้องเจอความยากลำบากอะไรมากมายนะครับ ข้อจำกัดนะข้อจำกัดคำถามที่อยากเรียนถามท่านประธานก็คือว่า ช่วงระยะแรกๆที่เข้าไปลงทุนในจีนนะครับ อุปสรรคที่ท่านคิดว่า หนักหนาสาหัสสากรรจ์มากเลยในเวลานั้นคืออะไรครับ
ผมว่านะ มียาก และมีง่ายมันคู่กันนะ ยากก็ตามมาด้วยง่ายอันนี้ประสบการณ์ของผมนี่แน่นอนนะคำนี้ที่ผมพูดเนี่ยมีวิกฤตก็ต้องมีโอกาส เช่นถ้าหากว่าเขาไม่เปิดนะ เราเข้าไปอย่าเข้าไปเลย ไม่มีทางเพราะดีเตอร์ เปิดเศรษฐกิจพิเศษ ที่ชันชุน แล้วก็พูดชัด นะ การพัฒนา 4,000 สมัย แต่ 4,000 สมัยเนี่ย บังเอิญธุรกิจของ CP เข้าสเปคตรงนี้ นะครับ ฉะนั้น ที่ตะกี้ที่ผมพูด นะ ตอนนั้น CP มีความเชื่อมั่นว่า เขาต้องเปลี่ยนแปลง เขาต้องหารูปแบบการเปลี่ยนแปลง แล้วบังเอิญ CP เนี่ยทำเรื่องเกษตร นะ พอตรงนี้เนี่ยพอเขาเปิดประตูเชิญเราเข้าไปแต่นี่ง่ายแล้ว แต่ถ้าเราจะดัน เขาประตูเขาปิดอยู่เราไปดันให้เปิดประตูเนี่ยเข้าไปถึง ทุกอย่างเข้าไม่พร้อมเราไม่รู้จะไปทำอะไร นะพอเขาเรามีคนเป็นคนแรกเข้าไปเนี่ย เขาสนับสนุนเอาใจ ใส่เพราะผู้นำก็ไม่กลัวผิดพลาด ต้องสำเร็จ นะแต่นั้นเลย ง่ายมองไปเนี่ยยากแต่ง่าย
ว่าเป็นเรื่องอะไร
ผมว่าจีนวันนี้เนี่ย พร้อมทุกอย่าง ยังขาดที่ว่าผมตะกี้มีพูดถึง ยังไม่ได้เข้าใจ การพัฒนาธุรกิจจิ๋วเล็กกลาง ไปช่วยเขาอย่างไร ต้องมีนโยบายและมีหลักสูตร ที่ชัด ฉะนั้นผมก็แนะนำว่ารวมทั้งประเทศไทยนะ ทางประเทศไทยก็เหมือนกัน ลองคิดดูซิว่า เอาระบบแบงค์ที่กู้ให้กับบริษัทใหญ่ๆเนี่ยมาปฏิบัติกับธุรกิจจิ๋วเล็กกลางเนี่ย
มันต้องออกมาเป็นสามส่วน
ครับ
เหมือนเราเลี้ยงเด็กเพิ่งเกิดเลี้ยงเด็กโตแล้วก็เลี้ยงเด็กเป็นผู้ใหญ่ มันคนละเรื่อง ดังนั้นเราต้องมีมาตรการแล้วตรงนี้ ดีที่สุดอย่าไปเอาความรู้ปัจจุบัน มันเกินไปแล้วมันที่อเมริกาแล้วก็มาปฏิบัติไม่ใช่เอาประสบการณ์เอาประวัติศาสตร์ ของไต้หวัน เขาพัฒนาอย่างไร เกาหลีใต้ เขาพัฒนาอย่างไรเขา ไม่ต้องไปเรียนรู้จากอเมริกาวันนี้หรอก เอาประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาที่เขาทำสำเร็จเนี่ยแล้วมาดัดแปลงมาแก้ไข ผมเชื่อว่าจะได้ผลมากกว่า
ครับ
แล้วก็จะได้ผล อย่าง มากกว่าที่คาดคิด ทำไมฮะ ผมว่า ผู้บริหารระดับสูงของจีนเนี่ย เขาฟังเขารุ่นนี้โดยเฉพาะรุ่นที่ตัวเขาเองไปสัมผัส เขารู้ดีกว่ารุ่นก่อน ยิ่งมาเนี่ยรุ่นนี้ผมคิดว่าเป็นรุ่นที่ยอดเยี่ยมที่สุดแล้วนะ ทั้งเจอภาวะอายุก็ไม่สูงแต่ก็มาเจอที่ยากลำบากช่วงที่ยากลำบากเขากำลังเติบโตอยู่นะฮะแล้วก็ผ่านมาเห็นเมืองจีนเนี่ยพัฒนาเศรษฐกิจขึ้นมาอย่างไง แต่ผมจะพูดขาดไป
ครับ
วันนี้เนี่ยไม่มีประเทศไหน มีโอกาสเท่ากับประเทศจีน เพราะว่า เมืองจีนเนี่ยถ้าพัฒนาสามพลังให้ถูกต้องเลยเนี่ย กำลังซื้อของเมืองจีนเนี่ยยังมหาศาล กำลังซื้อนะฮะ ในประเทศเขาเนี่ยมหาศาล ตัวนี้เนี่ยเขายังไม่ได้ใช้เต็มที่นะฮะ ถ้าหากว่าเขาทำให้เขาทำพัฒนาสามกลุ่มนี้ให้เข้าถูกต้องแล้วนี่ครับ ผมว่าจะทำให้ประชาชนของจีนเนี่ยร่ำรวยขึ้น
ครับ
กำลังซื้อจะเกิดอย่างมหาศาลแล้วทั่วโลกเนี่ยจะต้องแห่ตะลอกันอีกครั้งยิ่งใหญ่เอาเงินไปลงทุน เพื่อผลิตสินค้าขายในประเทศครับ
ครับ
แล้วเขาก็ยังเป็น มาสนใจมาทำสัญญากับเอเชียน10 ประเทศ รวมลงไปเนี่ยโอ้โหเกือบ 2,000 ล้านคน นะ
ครับ
ฉะนั้นพลังตัวนี้เนี่ยมหาศาลแล้วถ้าจีนนี่ผมเชื่อว่าจีนเนี่ย ไม่เหมือนกับประเทศที่เป็นเกาะ จิตใจเขาจะกว้างเขาก็เป็นตัวเฮียเขาเป็นพี่เบิ้ม นะฮะ ท่านจะช่วยน้องๆได้แน่นอน แล้วเขาแต่เห็นไหมเขาเป็นคู่ค้าของเราเป็นเบอร์2แล้วนะครับไทย
ครับ
export import จากไทยไปมากแล้ว
ครับ
นะฉะนั้นถ้าเราเจาะจงดูซิว่า จีนยังมีอะไรที่เราผิดขายให้เขาได้ หรือที่จีนต้องการอะไรก็ไปชักชวนธุรกิจเขามาลงทุนในเมืองไทยแล้วก็ส่งกลับไปขายเมืองจีน อย่างนี้จะเร็ว แล้วก็ไปดูซิว่าในโลกนี้นี่มีบริษัทอะไร ที่ผิดสินค้าที่จีนเหมาะสมต้องการชวนเขามาลงทุนในเมืองไทย ส่งเข้าไปเมืองจีนไม่มีภาษี ลองคิดดูซิโอกาสอย่างนี้ แทนที่จะต้องไปลงทุนที่เมืองจีน มาลงทุนที่เมืองไทย เท่ากับลงทุนที่เมืองจีน แล้วก็ส่งสินค้าไปขายเมืองจีน หรือ ตัวไหนที่ ลงทุนที่เมืองจีนดีที่สุดส่งไปทั่วโลกเหมาะสมที่สุดแล้วก็ไปลงทุนที่เมืองจีน วันนี้เนี่ยภาษีประเทศ ญี่ปุ่นส่งสินค้าไปเมืองจีนก็ยังมีภาษี แต่ถ้าญี่ปุ่นมาลงทุนผิดที่เมืองไทย แล้วก็ส่งสินค้าจากเมืองไทยไปจีนไม่มีภาษี จีนจะส่งสินค้าไปญี่ปุ่น ก็มาลงทุนผิดที่เมืองไทยแล้วส่งไปญี่ปุ่น ไม่มีภาษี ฉะนั้นลองคิดดูซิว่าทั่วโลกเนี่ย ใครๆก็อยากจะมาลงทุนที่เมืองไทย เพราะผิดแล้วส่งไปจีนหรืออาเซียน10ประเทศไม่มีภาษี ส่งไปญี่ปุ่นไม่มีภาษี แล้วถ้ารัฐบาลเร่งรัดเร็วขึ้นแซงกับอินเดีย อะไรที่จะเกิดขึ้น นั่นแหละเรานี่แหละเป็นศูนย์กลางเกิดขึ้นได้
ครับ ตอนที่ท่านจะเกิดอะไรขึ้นนะ
ผมว่าสุดท้ายเนี่ย ต้องรู้จัก เสียเปรียบซึ่งกันและกัน และผมเชื่อมั่นว่าจีนนี่มี วัฒนธรรมตัวนี้อยู่ในตัวนะครับ รู้จักเป็นพี่เบิ้ง นะฮะ ฉะนั้นแล้วก็ ดูเหตุการณ์แบบนี้แล้วเนี่ย ไม่มีทางเลือก สองประเทศเนี่ย คือไม่มีทางเลือก ต้องจับมือกัน นะฮะ มาช่วยกัน นะครับแล้วก็บวก อเมริกาเข้ามาก็ดีเหมือนกัน ทำให้มันตื่นเต้นกัน ทำให้ยักษ์ใหญ่นี่ยิ่งต้องมาสนใจอาเซียน นะฮะแต่จีนก็เหนื่อยหน่อย นะฮะก็ต้องเอาใจน้องๆเนี่ยมากขึ้น ก็เป็นประโยชน์นะฮะ แต่ผมว่ายังไงเราต้องเอียงจีนเพราะว่าจีนยังไงก็เป็นใกล้ตลาดเรา แล้วยิ่งใหญ่ต่อไปพลังซื้อนี่ไม่ใช่อเมริกา พลังซื้อนี่คือจีนแล้วลงมาก็คืออินเดีย
ครับ